สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ จะมาสอนวาด Snoopy นะคะ เป็นสุนัข ตัวสีขาวนะ มีสีเดียวเลยคือสีดำวันนี้ง่ายๆนะคะ วาดอย่างรวดเร็วนะ เริ่มจากส่วนหัวก่อนนะคะ หัวเขาก็จะ เหมือนเป็นทรงกลมรีๆแป้นๆนะคะ โค้งมา ขึ้นมาส่วนหัว นะคะ มาส่วนหูหูโค้งนิดนึงอ่ะ แล้วก็ปาก โค้ง ยิ้มนะคะ อ่าส่วนคอ เขาก็มีปลอกคอนะคะ สีดำ ลงมาเป็นส่วนแขนนะคะ เขาจะมีนิ้วอยู่สี่นิ้วนะ ไปเลย นิ้วจะไม่เกินส่วนหัวนะคะ วาดไม่โอเคไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเรามีมีตัดเส้นอีก แล้วก็มีพุง Snoopy มีพุงนิดนึง มีก้นนิดนึง แล้วก็ตรงลงมาเป็นส่วนเท้านะคะ เท้าเขาก็จะใหญ่ๆ แล้วก็มีรอยขีดของนิ้วเท้านะคะ เติมหาง เติมตา ตาก็จะ รีรี หน้าตาเหมือนแบบหมาใจดีเนาะ แล้วก็จมูกนะคะ จมูกเราจะเว้นเป็นส่วนเงาสีขาวไว้นิดนึง เดี๋ยวเรา ดูว่า อันนี้เป็นส่วนที่จะระบายสีดำนะ ส่วนหู คิ้ว นะคะ แล้วก็มีหูฝั่งนู้นนิดนึง เสร็จแล้ว ลงสีเลยจ้า ลงสีก็คือตัดเส้นนะคะ ด้วยจะหมึกซึมก็ได้ เมจิกก็ได้นะคะ แต่ขอเป็นสีดำนะ อ่ะ ล่างเลย ค่อยๆไปนะคะ ส่วนคอ ปอกคอนะคะ นิ้ว คล้ายๆดอกไม้นะ อ่า พุง คล้ายๆเหมือนวาดกลีบดอกไม้เลย โค้งนิ้วเท้า หาง นะคะ คิ้ว ตา จมูกนะ อย่าลืมเบ้นสีขาวไว้นะ เป็นจุดเงาแสงนิดนึง ระบายเลยจ้ะ แล้วหูฝั่งนี้นิดนึง อ่า มาลงสีฝั่งหูตรงนี้ ผมเลย อ่า เสร็จแล้ว โอ้โห ไม่ถึงห้านาที เดี๋ยวเราจะลบ เราอาจจะรอสีหมึกแห้งนิดนึงนะคะ ก็ลบได้เลย เสร็จแล้วนะคะ Snoopy ของเรา